มาพบปะ กลุ่มสตรีนครสวรรค์ซึ่งมีหลากหลายมากเลยหลากหลายกลุ่ม
ท่านนายกเนี่ยต้องพวกสตรีเนี่ยนะคะรู้สึกขอบคุณท่านประจำเพราะว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่เดือดร้อนไปหาท่านท่านแก้ไขให้ตลอดก็ขอบคุณท่านจริงๆ
การขับเคลื่อนของกลุ่มสตรีเนี่ยมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ในเรื่องของความเท่าเทียมในทุกๆด้าน นะในสมัยก่อนเนี่ยสตรีเราเนี่ยมักจะถูกกดถูกลดบทบาท เขาเรียกว่ามันเกิดช่องว่างทางสังคมตั้งแต่ในครัวเรือนออกมาเลยดังนั้นกลุ่มสตรีเขาก็รวมตัวกันใช่ไหมเพื่อทำอย่างไรให้เกิดความเท่าเทียมกันของมนุษย์อ่ะ ไม่ว่าเพศใดใช่ไหมเพศสภาพจะเป็นอย่างไรเนี่ยควรจะมีความเท่าเทียมกัน กลุ่มสตรีก็เลยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะเดี๋ยวนี้ก็สร้างเครือข่ายร่วมกัน
วันนี้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะของกลุ่มอาชีพมันจะมีหลากหลายหลายอาชีพเราก็เลยจะให้มีการเข้ามาอบรมให้ความรู้เพิ่มแล้วก็ทำการวิจัยเพื่อจะไปต่อยอด ทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์และทั้งพัฒนาด้านตลาด
นครสวรรค์เรามีกลุ่มสตรีเยอะมากแล้วก็ตอนนี้กลุ่มที่เข้ามาขับเคลื่อนหลักก็เป็นกลุ่มสตรี ของจังหวัดนครสวรรค์นะใช่ไหมก็จะมีการขับเคลื่อนก็โดยการให้คำแนะนำทางวิชาการให้ทุนสนับสนุน กลุ่มต่างๆในนครสวรรค์กลุ่มสตรีที่มีอยู่หลากหลายในนครสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านใด นะในการที่จะทำให้สตรีนั้นมีความเข้มแข็งใช่ไหม
อบจ.นี่ให้การสนับสนุนทุกเรื่องนะคะอย่างเรื่องสถานที่เนี่ยตอนแรกอ่ะเราจะไปทำที่ราชภัฏปรากฏว่าทางนู้นไม่ว่างอบจ.นี่ถามว่าไม่มีที่ท่านก็ให้ประชุมห้องสภาแห่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าเปิดให้มีการอบรมทั่วไปแต่ท่านนายกเนี่ยท่านเป็นคนส่งเสริมเรื่องอาชีพหลากหลาย จริงๆแล้วนะคะท่านนายกเนี่ยต้องพวกสตรีเนี่ยนะคะรู้สึกขอบคุณท่านประจำเพราะว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่เดือดร้อนไปหาท่านท่านแก้ไขให้ตลอดก็ขอบคุณท่านจริงๆเพราะท่านเอ็นดูแล้วก็ให้ความสำคัญกับ งานของสตรีเวลาไปปรึกษาในงานของสตรีท่านจะให้ข้อชี้แนะแล้วก็ให้คำแนะนำและแถม ช่วยในเรื่องต่างๆที่เราติดขัดท่านสามารถช่วยเหลือได้ค่ะ
ถามว่าถ้าหากว่ากลุ่มสตรีในนครสวรรค์ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพและกลุ่มที่ทำกิจกรรมด้านต่างๆเนี่ยถ้ามีความเข้มแข็งขึ้นมามันจะส่งผลในการขับเคลื่อน ในการแก้ไขปัญหาความเท่าเทียมกัน ของมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกเพศเนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะด้านการเมืองเศรษฐกิจหรือสังคม วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ให้ทางนายกอบจ.ใช่ไหมได้มาพบปะเพราะว่าเป็นแนวทางเดียวกันอบจ.เราก็พยายามสร้างตรงนี้ลดความเท่าเทียมเพื่ออะไร คุณภาพชีวิตที่ดีไงใช่ไหมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตต้องได้เท่าเทียมกัน